จริง ฉะนั้นต่อไปนี้หลวงปู่จึงจะอ่านที่ว่าคำทำนาย จากหลวงปู่โลกุดรคนดีให้ญาติโยมฟัง หรือพระปฏิวัติกรรมทั้งอาจารย์กรรมฟัง บางทีก็จะแจก ไปเพื่อให้เป็นประโยชน์ คำทำนายหลวงปู่ทำนายขึ้นไว้ว่า ทุกวันนี้หรือว่าเข้ากี่ยุค สังคมจะสอนพระ หมายความว่าผู้มีความรู้ เขาว่ามีความรู้ยิ่งกว่าพระนั้นจะสอนพระ หากพระไปสอนสังคมเขาจะเห็นเป็นของ เรื่องไร้สาระเหลวไหลเห็นไหม สอนเขาไม่ได้ เขาว่าเขามีความรู้ ถ้าใครวิ่งตามสังคมความล่มจมจะมาถึง ถ้าใครวิ่งตามความเจริญความยับเยินจะมาถึง สังคมเดี๋ยวนี้ได้เข้ากลียุคถึงกี่ยุค จึงลุกเป็นฟืนเป็นไฟ อนาคตต่อไปภายหน้า น้ำจะท่วมฟ้าปลาจะกินดาว ชาวเมืองคนจะล้มตายคล้ายเขาเบื่อปลาอันนี้เป็นภาษาไทยแต่ความจริงเป็นภาษาลาว หลวงปู่แปลงเป็นภาษาไทย ชาวประชาจะหูเบา เชื่อตามกระแสข่าวหรือโลกาธิปไตย คือเชื่อถือตามคนส่วนมากลากไป บางยุคบางสมัยในน้ำจะไม่มีปลาในนาจะไม่มีข้าว คนผิวขาวจะเข้าครองเห็นไหม เข้าครองจริงไหม หลวงปู่ทายไว้นานแล้วดิ น้ำอยู่ตามห้วยหนองคลองบึงจะเหือดแห้ง ข้าวปลาอาหารสิ่งของต้องการบริโภค จะไม่เพียงพอ สิ่งก่อสร้างจะพุ่งแพง ภัยแล้งจะเผาผลาญทั่วจักรวาลดินฟ้าอากาศ จะเปลี่ยนแปลงเกิดอาเพศ พวกอวดตัว อวดตนว่าตนเป็นผู้วิเศษ ยังออกหน้า นับถือศาสนาเหมือนดังว่าเขาเป็นสาวกพยามาร ฝูงชนจะหลงไหล แห่กันไปบนบานบูชากราบไหว้ มือขยาวสาวได้สาวเอา พวกงี่เง่าเจ้าเล่ห์เพทุบาย จะหลอกขายข่าวลือแบบผีกระสือกระหาย ให้คนหลงเชื่อแบบงมงาย จะทำลายพระศาสดา พวกหน้าหนาปัญญาปรีศาจฉลาดแกมโกง จะกอบโกยกินบ้านเมืองยังหน้าทุเลศ พวกอัญญสัตถุเทศ เหมือนเข้ารีดเดียรถี มีบริวารเป็นคนมารยา จะพากันรุ่งเรืองชาวบ้านชาวเมือง จะอดอยากหิวโหยทุกข์ยาก ลำบากใจไปทั่วโลก พวกโสโครกจะมั่งมีได้ดีเป็นใหญ่ ต่อไปฝูงชนจะยกพวกเข้าลบลาฆ่าแทงฟันกันจน เลือดไหลนองกองท่วมพระสุธาหน้าอุจาด ไฟสงครามกลียุคจะระบาดไปทั่วทุกประเทศ พวกกิเลสหนาพากันประจบสอพอจะได้ดี อาลัชชีจะขึ้นทรง สุขสบายร่ำรวยมีศักดิ์ศรี พระสงฆ์องค์ชีผู้ปฏิบัติดี จะเดือดร้อน ยิ่งก็ตกเป็นทาสสมัยก่อน นอนในไส้จะแผงฤทธิ์ชิดขยาย เชื่อโรคร้ายรักษาไม่หายเชื่อสารพิษร้าย จะเข้าเผาหล่นใจกายให้วอดวายตายไปทั้งโลก ความเศร้าโศกโศกา ชาวประชาชาติจะพินาศล่มจม นิสัยสังคม จะเปลี่ยนแปลงวิปลาสขาดสติไปทั่วโลกา สงครามจอมซ่าบ้าคลั่งศาสนา จะมีเกลื่อนแผ่นดิน ฝูงชนจะแย่งกันอยู่แย่งกันกิน พวกจำศีลภาวนาตั้งอยู่ในศีลห้า มีศีลนำหน้าประทับตาประทับใจ จึงจะพ้นภัยอุบาทจากพวกชาติวิหิงสา ต่อแต่นี้ไป ทุกชาติทุกศาสนาทั่วทั้งโลกใบนี้ จะเกิดมีแต่ภัยพิบัติ ไปจนถึงที่สุดพุทธันดร คือสิ้นศาสนาพุทธของเรา 5,000 ปีภายข้างหน้า ทำนายจากหลวงปู่สาวกโลกอุดรธรธมฺมปาโล ถูกต้องไหมหลวงปู่ทำนายไว้ ถูกต้องที่สุดเลยแต่ไม่ระบุว่าเป็นประเทศใดเป็นประเทศหนึ่ง ความจริงแล้วหลวงปู่ระบุเป็นประเทศใดก็ได้ แต่หลวงปู่ไม่อยากระบุ มันอาจจะเป็นภัยพิบัติต่อตัวเองแต่ถึงขนาดนั้น เขาก็ยังหาเรื่องหาราวใส่หลวงปู่ไม่ได้ขาดทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะทุกวันนี้ หลวงปู่ก็ไม่อยากพูดมากมันเป็นยุคเข็นไหล มันเลยกลียุคเข้าไปแล้ว เรียกว่าเลยทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ผู้ได้ฟังเทศนาของหลวงปู่แล้ว จงนำไปเป็นข้อคิด ว่าเราจะอยู่อย่างไรต่อไปภายหน้าเอาตัวรอดซะก่อน นั่นแหละหลวงปู่ก็มีคติเตือนใจ มิได้ขาดถึงกระนั้น จะเวรกรรมแต่ชาติปางใดก็ไม่รู้ ทำให้หลวงปู่นี้ ออกเทศออกธรรมอยู่เสมอ จนกระทั่งที่ไม่มีเวลาก่อสร้าง วัตถุถาวรไว้ในพุทธศาสนาไม่มีวัดวารามเป็นการส่วนตัวแต่ประการใด แต่ถึงกระนั้นเขาก็พยายามล้มให้ได้ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ตั้งแต่สมัยอยู่เรนูนครเหมือนกัน ค่าหัวไม่รู้เท่าไหร่ จะเอาให้ได้ แต่หลวงปู่คนคนเดียว พระองค์เดียวจะไปสู้รบตบมือกับใคร ฉะนั้นความโด่งความดังนั้น เขาจึงพูดว่า เรื่องพระ เรื่องผี เรื่องสตรี เรื่องลามก หนังสือพิมพ์มันจึงชอบ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เรื่องพระ ถ้าพระผู้บริสุทธิ์ พระผู้มีชื่อเสียง หนังสือพิมพ์พยายามที่ว่าจะล้มให้ได้ จะออกข่าวให้ได้ เรื่องผีตอนนี้ ผีอย่างโน้นผีอย่างนี้แท้ๆที่จริงไม่มีนะ ไม่มีเหมือนหนังสือพิมพ์พูดแต่ผีมีอยู่แต่หนังสือพิมพ์ไม่รู้ เขาพูดเฉยๆเรื่องสตรีตอนนี้ นั่นแหละก็ขอให้แปลปูนเอา เรื่องสตรีอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องลามกจกกระเปดโอ้หนังสือพิมพ์มันยิ่งชอบ เรื่องเหล่านี้ถ้าเรื่องไหนเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง หนังสือพิมพ์เขาไม่ชอบหรอกเพราะมันขายข่าวยาก ก็ช่างหัวเขา เรื่องหนังสือพิมพ์เขาเป็นเจ้าของประเทศ ถึงอะไรก็แล้วแต่ก็สุดแท้แต่เขา จะพูดอย่างไรก็แล้วแต่เขา เขาพูด ไม่ใช่ปากพูดมันเอาเขา เรียกว่าเขานั้นจะเป็นเช่นไร